เนื่องจากโลกขณะนี้กำลังมีการเปลี่ยนแปลง กันอย่าง ชนิดที่เรียกว่า มโหฬารก็ได้นะฮะเพราะมัน เปลี่ยนกัน ทั้งโลกเลย ที่จะต้องปรับท่าทีกันใหม่ โดยมีกลุ่มต่างๆ จัดตั้งกันนะฮะเป็นกลุ่มกันใหม่ กลุ่มล่าสุดก็คือกลุ่มบริกเด็กนะครับ ก็กำลังจัดตั้งกันอยู่ นะครับ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็มาจาก รัฐธรรมนูญของ ยูเครนนั่นแหละครับ ซึ่งเรื่องรัฐธรรมนูญนี้หลายประเทศไม่เข้าใจเหมือนกันเขาก็ไม่รู้หลักเกณฑ์เหมือนกัน มันมีหลักของมันนะครับ ว่า รีบเร่งรีบเขียนรีบมีรัฐธรรมนูญหรือเขียนสั่งเอาไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องที่ ผิดนะครับ หลายประเทศไม่รู้ การเขียนสั่งไว้ในรัฐธรรมนูญนี่แหละเป็น ต้นเหตุเลยนะครับ ทำให้ยูเครน เกิดปัญหา พอไปเขียนไว้จะต้องเข้า ร่วมนาโต้อย่างเงี้ยนะฮะเมื่อเขียนไว้แล้วเนี่ย ก็ต้องปฏิบัติไม่ปฏิบัติไม่ได้เพราะเขียนไปแล้วนะครับ ทางที่ดีไม่ควรเขียน เพราะรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่เขียนสั่งให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ หน้าที่ของรัฐธรรมนูญเนี่ยมีแค่สองหน้าที่นั่นเอง ก็คือหน้าที่รอไม่ได้รีบนะรอ รอจนกว่าชาติพันธุ์ซีวิลนั้นจะออกกฎระเบียบใช้ไปก่อนปรับแก้ไขใช้เวลาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปี จนมันเสถียรนะ กฎระเบียบนั้นเสถียรแล้วจึงรวบรวมกฎที่เสถียรนั้นนะ มาเป็นหมวดหมู่แล้วจึงเขียนรัฐธรรมนูญ เมื่อเขียนแล้ว ก็ทำหน้าที่พิทักษ์นั่นเอง การเขียนรัฐธรรมนูญรวมรวมเป็นหมวดหมู่ที่มันเสถียรแล้วเนี่ยมารวมเป็นหมวดหมู่แล้วใช้คนเขียนแค่หนึ่งคน สองคนไม่เกินยี่สิบคนละครับเขียนรัฐธรรมนูญนะนะ เขียนแล้วมันจะเป็นการพิทักษ์ กฎระเบียบให้คงทนถาวรต่อไปนั่นคือหน้าที่ที่แท้จริงของ รัฐธรรมนูญครับรัฐธรรมนูญมีสองข้อหนึ่ง รอสอง เขียนพิทักษ์เอาไว้รวบรวมและเขียนพิทักษ์เอาไว้แค่นั้นเอง มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายอ่ะขั้นตอนทีหลัง มันจึงต้องใช้เวลาสิบ ยี่สิบ สามสิบปี แต่ถ้าประเทศใดรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญสั่งเอาไว้เนี่ย แล้วมันก็ต้องเขียนแล้วก็ต้องปฏิบัตินะครับ ทีนี้ทำยังไงอ่ะถ้าอยากจะสร้างโน่นสร้างนี่ทำอะไร อย่าไปเขียนรัฐธรรมนูญนะฮะ ต้องเขียนใน นโยบายนะฮะ เขาเรียกนโยบายหลักแห่งชาติซึ่งต้องไปแถลงในรัฐสภานั่นเอง ต้องเขียนในนี้ในนโยบายหลักแห่งชาติเขียนเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่ามัน สร้างไม่ได้หรือทำไม่ได้หรือมีแนวโน้มที่จะส่อให้เกิดความ ยุ่งยาก ก็ระงับได้ไม่ใช่เป็นรัฐธรรมนูญ นะมันเป็นแค่นโยบาย นะหลักของชาติก็สามารถ ระงับได้ แช่ไว้ก่อนยังไม่ทำ รอดูท่าที นะ อย่างเงี้ย มันจึงจะปลอดภัย แต่ถ้าเขียนรัฐธรรมนูญปุ๊บมันต้องทำต้องปฏิบัติไม่ปฏิบัติไม่ได้ นั่นเป็นเหตุที่ทำให้ ยูเครน พยายามจะเข้านาโต้ทั้งที่รัสเซียก็เตือนแล้ว เพราะฉะนั้น โลก ทั้งใบก็เลยพลิกเปลี่ยนขั้วกันใหญ่เลยอันมาจากสงคราม รัสเซียยูเครนนั่นเอง ก็มีเกิด เกิดกลุ่มบริกขึ้นว่างั้นเถอะ เมื่อเกิดกลุ่มบริกแล้วเนี่ย แต่เขายังตั้งตัวกันไม่ได้ยังตั้งหลักไม่ได้ ออกกฎเกณฑ์อะไรยังไม่ลงตัวคือยังไม่ลงตัวอยู่ในช่วงกำลัง เริ่มต้นนั่นเอง นะ ไอ้ช่วงเริ่มต้นนี่ก็เห็นแนวทางแล้วว่า ถ้ายังใช้แบบเดิมมันก็คืออันเก่าโลกเก่านั่นเองนะยังใช้ระบบ การค้าแบบทุนนิยมอยู่ แล้วยังใช้กฎเกณฑ์เหมือนเดิมอีกยังมี ไอ เอฟ อยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยมัน มันเป็นวัฒนธรรมเก่าไม่ต่างกับ พูดง่ายก็ไม่ต้องสร้างใหม่หรอกแต่ที่เขาสร้างใหม่ก็เพราะว่าเขาแตกออกมาจาก จากที่ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เพราะก็แตกออกมาเสียเป็นจีนเป็นรัสเซียมาตั้งกลุ่มกันใหม่ใช่ นะแต่ยังใช้กฎเกณฑ์เหมือนเดิมมันก็ไม่ มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเป็นเกมการเมืองของตัวรัฐบาลเล่นกันเอง ทีเนี้ย ภาพเหล่านี้เราเห็นเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยท่านก็ควรที่จะต้อง รีบสนอกสนใจ รถแบบสองที่ผมออกแบบเนี่ยเพราะมันเป็นการออกแบบประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ ถือว่าเป็นจังหวะของประเทศไทยที่ที่ควรจะได้ เกิด ได้แสดงตัวแสดงตนต่อเวทีโลกกัน นะ เพราะนั้นก็ขอแนะนำว่า ควรแสดงตัวแสดงตนไปพร้อมกับ รถแบบสองที่ผม มาแนะนำเปิดตัวนี่แหละครับ